ผู้ที่ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแข็งแกร่งที่สุดในวันแห่งภัยพิบัติ แย่แน่ตอนนี้พวกเราถูก monster ล้อมแล้ว พวกเรากำลังจะตายอยู่ที่นี่ ไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ ฉันยังตายที่นี่ไม่ได้ ฉันต้องรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ให้ได้ พ่อครับ ตอนนี้ผมก็อายุสิบแปดแล้ว ผมเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับ พ่อเคยสัญญากับผมว่า พ่อจะบอกความจริงเรื่องนั้นเมื่อผมโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่พ่อจะบอกความจริงกับผมได้แล้วล่ะ ไอ้เรื่องที่คลื่น monster ที่ทำให้เมืองเอสล่มสลายนั้น เมื่อหลายปีก่อนนั่นน่ะ ผมอยากจะล้างมลทินให้พ่อจริงๆนะ เมื่อแปดปีก่อนเมืองเอสได้เกิดคลื่น monster ขนาดใหญ่ขึ้น และครั้งหนึ่งนั้นก็เป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน พ่อของผมจัวหุยเป็นคนเดียวที่เหลือรอดชีวิตกลับมา หลังจากสอบสวนก็ได้พบว่าช่วงที่เกิดภัยพิบัติขึ้นจัวหุยได้อพยพออกไปนอกเมือง นั่นเป็นเรื่องที่น่าละอายใจจริงๆ ไอ้กบฏเนื่องจากความดีที่เขาเคยทำไว้ เขาเลยโดนลดโทษจากประหารชีวิตกลายมาเป็นจำคุกเพียงสิบปีเท่านั้น ผมทนแบกรับความอัปยศอดสูนี้มาเป็นเวลาแปดปีแล้ว ผมน่ะถูกไล่ออกจากโรงเรียน โรงเรียนของเราไม่ต้องการลูกชายของคนทรยศแผ่นดิน ถูกบูลลี่ในที่ทำงาน ตายตายผู้จัดการรับคนอย่างแกเข้ามาทำงานได้ไงเนี่ย ลูกค้าหนีขี้หดตดหายกันหมด แม้กระทั่งตอนบริจาคเลือด แม้ว่าผมจะไม่อยากรับเลือดของลูกชายของคนทรยศแผ่นดินแบบคุณ แต่นี่ก็คือหน้าที่ของผม ผมจำใจต้องทำ ผมจะเป็นคนสะสางเรื่องนี้ให้พ่อเอง นี่จัวฟาน ให้พ่อพูดตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีนั่นแหละ ผลตัดสินคดีก็ออกมาแล้ว พ่อก็ยอมรับผิดไปแล้ว แกน่ะกลับไปดีกว่านะ ถ้าให้ดีแกก็ออกจากเมืองแซดไปเลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัตรประชาชนของแกซะ แกน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าตอนนี้นะ แกไม่ควรมีคนแบบนี้เป็นพ่อของแกหรอก พ่อขอโทษที่ต้องเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตแกต้องเป็นแบบนี้ ผมไม่เชื่อ พ่อครับ ผมรู้ดีว่าพ่อไม่ใช่คนแบบนั้น ฮึมดูสิ นั่นไง หมอนั่นออกมาแล้วล่ะ ไงไอ้ลูกกบฏ ค่าเข้าเยี่ยมชมครั้งหน้าปรับขึ้นสามเท่านะ สามเท่าเหรอ ราคาปรับขึ้นเหรอ ทำไมมันแพงงี้ล่ะครับ นี่ก็คือกฎ กฎก็ต้องทำตามสิ สุดท้ายแล้วแกมันก็แค่ลูกไอ้กบฏหรอวะ บุคคลที่ปกป้องประเทศชาติควรได้รับรางวัลแทนสิ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ เราจะต้องพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ ค่าเข้าเยี่ยมเดือนละสามพันก็ไม่พอที่จะใช้อยู่แล้ว นี่มันยังปรับราคาขึ้นอีกเหรอเนี่ย ตอนนี้เราก็ผันตัวมาเป็นทหารรับจ้างแล้ว เราก็ได้รับภารกิจมาทำเพื่อหารายได้ หากเป็นคนทั่วไปข้อมูลตัวเลขพวกนี้ก็จะอยู่ในหลักหน่วย แต่หากเป็นนักรบสตาร์ฟอร์พวกนี้ก็จะขึ้นอย่างน้อยๆก็หลักสิบแล้ว มีแค่ค่าสติปัญญาและความคล่องตัวของผมเท่านั้นที่เกินสิบไป ส่วนเลขของร่างกายและความแข็งแกร่งก็ไม่กระดิกมาครึ่งปีแล้วล่ะ ผมต้องการที่จะเคลียร์เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับพ่อ แต่ดันมาเกิดเรื่องวุ่นวายซะก่อน ดูเหมือนว่าพ่อจะมีอีกหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้บอกผม เงินเดือนของเราตอนนี้ก็หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็เหลือแค่ สามพัน เท่านั้นเองนะ ต้องจ่ายเพิ่มตั้งสามเท่าเอาไงดีล่ะ คงมีแต่สร้อยเส้นนี้เท่านั้นแหละที่จะพอช่วยเราได้ในตอนนี้ แม่ให้สร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดเรา ตอนนั้นมันเป็นของที่มีค่ามากสำหรับเรา ขายดีไหมนะ นี่เรามัวแต่คิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าทำงานได้เงินดีแล้วก็ ก็มีแต่งานทหารรับจ้างนี่แหละ สมาคมทหารรับจ้างแซดไอเด็กกระโปงนี่มาอีกแล้ววะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผมก็ยังคงเป็นไอ้กากของทุกคนอยู่ดี ไอ้เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนั่น ไอ้ลูกกบฏเอ้ย ลุงผาง ช่วยดูให้ผมหน่อยว่ามีภารกิจระดับ E ที่ผมพอจะทำสำเร็จได้บ้างไหม โธ่ไอเด็กบ้านี่ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เรียกฉันว่าลุงเกา เกาเท่ากับสูง ปากดีนักนะ ยังอยากเป็นไหมฮะ ไอ้ทหารรับจ้างอะ ระดับ E แกจะไปทำภารกิจระดับ E นี่แกคิดจะหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วเหรอ ผู้ที่จะสู้กับมอนสเตอร์ระดับ F ได้ล้วนแล้วแต่เป็นนักรบสตาร์ฟอร์เท่านั้น อย่างเป็นทางการทั้งนั้นแหละ แล้วพวกนั้นก็สามารถป้องกันตัวเองได้ หลายปีที่ผ่านมาแกไปสู้กับมอนสเตอร์ระดับ F แล้วก็กลับมาหยอดน้ำข้าวต้มมาหลายครั้งแล้ว นี่แกรอดมาได้ก็โชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ย ทหารรับจ้างตลาดล่างอย่างแกไปสู้กับมอนสเตอร์ระดับ E แป๊บเดียวก็ซี่แงแกแล้ว ผมรู้ครับลุงเกา แต่ว่าผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นะนี่มันรางวัลภารกิจ สองหมื่น ลุงเกาครับ ผมรักคุณลุงที่สุดเลย แต่ทีมที่แกกำลังจะไปด้วยนั้น ฉันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่ ได้ครับ ถ้ารับภารกิจกวาดล้างระดับ อี มาแล้วก็ก็ต้องเป็นนักรบสตาร์ฟอร์ระดับต่ำขึ้นไปเท่านั้นแหละ ฉันจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อเงินก้อนนั้น เอ๊ะ พวกนี้มันดูไม่ธรรมดาจริงด้วยนั่นแหละ นายคือคนที่ลุงเกาแนะนำมาสินะ ฉันเป็นกัปตันทีมชื่อมู่หยินเย่ว ดูจากอาวุธและเครื่องแต่งกายแล้วผู้หญิงคนนี้คือ นักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลางนี่ Monster Core เธอมีอุปกรณ์สตาร์ฟอร์จริงๆด้วย แต่เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิด คนที่ใช้อาวุธเหล่านี้ได้จะต้องเป็นนักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลางสินะ Monster Core ว่ากันว่าในบรรดามอนสเตอร์หลายพันตัวสามารถสร้าง Monster Core ได้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ความล้ำค่าของมันเหนือจินตนาการเลยล่ะ อุปกรณ์สตาร์ฟอร์ ไอเทมล้ำค่าที่สร้างขึ้นโดยใช้ Monster Core มันใช้เพิ่มความแข็งแกร่งของนักรบสตาร์ฟอร์ได้อย่างมาก ความสามารถของเธอ นักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลาง ที่ต้องมีเป็นอย่างน้อย สติปัญญาบวกสี่สิบ ร่างกายสี่สิบ ความแข็งแกร่งบวกสี่สิบ ความคล่องแคล่วบวกสี่สิบ นักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลาง ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆเลยนะ พวกเราช่างห่างกันเหลือเกิน ผมเองก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ผมจะไปอยู่ในจุดๆนั้น ผมชื่อจัวฟาน หวังว่าเธอจะไม่พูดถึงพ่อของเราในทางที่แย่นะ โอ้ ยินดีที่ได้รู้จักนะ นี่นายคิดว่าที่นี่จะรับทหารรับจ้างกากๆอย่างนั้นเหรอ นี่มันด่าแล้วว่าทหารรับจ้างกากๆอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บนะโว้ย พอได้แล้วมู่เจอ คิดว่าการบูลลี่ทหารรับจ้างมันเป็นเรื่องที่สนุกมากนักหรือไง ฮ่าฮ่าผมแค่หยอกเล่นเองนะครับ นี่อย่าถือสาพี่เลยนะไอ้น้องชาย หวังว่าจะไม่ถือสากันนะครับ หืม ดูหน้ากูด้วย นักรบสตาร์ฟอร์ทั่วไปสามารถอัดพลังของพวกเขาลงในวัตถุเพื่อทำให้แข็งขึ้นได้ชั่วคราว เขาดูเก่งอย่างที่ลุงเกาว่าจริงๆด้วยนั่นแหละ ลุงมู่ หน้าที่ต่อไปก็เป็นของลุงแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการดูสัญญาของทีมนะ ว่านายจะไหวไหม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เชิญเซ็นสัญญาได้เลยนะ หกคน ดูดูแล้วพวกเขาก็ล้วนแต่เป็นนักรบระดับต่ำกันทั้งนั้น แต่มีอุปกรณ์ครบเลยแฮะ และยังมีนักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลางสองคนที่มีอาวุธสตาร์ฟอร์อีก <laughs> ด้วยทีมระดับนี้ การกวาดล้างมอนสเตอร์ระดับ E นั้นง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยแหละ แบบนี้เราก็แค่รอรับเงินอย่างเดียวเลยนะสิ ทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วออกเดินทางกันเถอะ เข้าสู่ถ้ำมอนสเตอร์ระดับ E ถ้ำคือแหล่งกบดานของพวกเหล่ามอนสเตอร์ จากที่โลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้ำจึงกลายเป็นเขตหวงห้ามในทันที เพราะในถ้ำนั้นมีบรรดาเหล่ามอนสเตอร์จำนวนมากอาศัยอยู่ หลังๆมานี้พวกเหล่ามอนสเตอร์เริ่มกลายพันธุ์ แม้แต่อาวุธระยะไกล ก็ส่งผลต่อมันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มอนสเตอร์บางชนิดยังสามารถกลืนกินกระสุนและก๊าซพิษเพื่อทำการพัฒนาตัวเองได้อีกด้วย แต่ถ้าหากจะจัดการกับพวกมอนสเตอร์เหล่านี้ เราจำเป็นจะต้องใช้อาวุธที่ทำจากชิ้นส่วนของพวกมัน เพราะอาวุธพวกนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าอาวุธทั่วไป อาวุธพวกนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และด้วยชิ้นส่วนของพวกมอนสเตอร์มีราคาสูง ทำให้อาวุธพวกนี้มีราคาแพง มันจึงกลายเป็นว่าสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความแข็งแกร่งของทหารรับจ้างระดับสูงนั้น เมือง X ถ้ำมอนสเตอร์ระดับ E ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นใจกลางเมืองเมือง X มาก่อน แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นเขตอันตรายไปแล้ว เสียงประหลาดนั่นมาจากเจ้าพวกนั้นสินะ กิ้งก่ายักษ์มอนสเตอร์ระดับ E กิ้งก่ายักษ์พวกนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หลังจากการที่พวกมันได้กลายพันธุ์ ลำตัวของพวกมันก็มีเกล็ดหนา ต้านกระสุนได้ แถมเขี้ยวของพวกมันก็ยังสามารถ กัดโลหะจนทะลุได้เลยอีกด้วย อะไรเนี่ย ยิงไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้อ ล่อเหยื่อสำเร็จ แต่ทำไมมอนสเตอร์ระดับ E มันถึงได้เร็วจังอ่ะ ถึงกิ้งก่าพวกนี้จะกลายพันธุ์และพัฒนาจนพวกมันแข็งแกร่งจนไม่สามารถเจาะทะลุเกราะได้ แถมเขี้ยวของพวกมันก็ยังคมมาก มากพอที่จะกัดเหล็กจนขาดได้เลย และที่อุ้งเท้าของมันก็ยังมีกรงเล็บ เพราะมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตามมาเร็วจริงๆ หากไม่คุ้นกับพวกมันแล้วก็ คงไม่มีใครรอดชีวิตไปจากพวกมันได้แน่นอน แม้มอนสเตอร์จะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ถึงอย่างไรก็ตามพวกมันก็มีจุดอ่อนอยู่ดี ต้องหาจังหวะโจมตีจุดอ่อนของมันให้ได้ ตอนนี้แหละ จากที่เราศึกษามาจุดอ่อนของมันอยู่ที่ดวงตาแล้วก็ ลิ้นของมันสำเร็จ แม้แต่กวางหนูอย่างเราก็ยังสามารถสู้กับมอนสเตอร์ระดับ E ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับพวกมันได้แล้วสินะ อะ อะไรกัน ลูกธนูหลุดออกมา อาวุธธรรมดาโจมตีไปที่จุดอ่อนของพวกมัน ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้พลังของมอนสเตอร์ระดับ E สินะ ทำไมมันถึงได้เร็วขนาดนี้ คนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย นี่หรือว่าเรากำลังจะตายเหรอ รอดมาได้เพราะโชคดีสินะ แต่นี่ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดแล้วก็เราได้ตายจริงๆแน่ ลูกธนูธรรมดาทำให้มันบาดเจ็บได้เล็กน้อยเท่านั้น ดูๆแล้วเราจัดการมันไม่ได้แน่ หากไม่มีอาวุธที่ทำจากไอ้ monster core ระดับ E แล้วก็ แต่ตอนนี้เราอยู่คนเดียวจัดการมันไม่ได้แน่ ถ้าซื้อ monster core มาใช้ มันจะไม่เสียของหรอวะ จิ้งจกยักษ์อยู่ทางนี้ ทุกคนเตรียมตัวสู้ ชื่อมู่หันหู่อายุ สามสิบห้า ปี ลำดับขั้นนักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลาง มู่หยินเย่ว์อายุ สิบแปด ปี ลำดับขั้นนักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลาง ตามที่คิดไว้เลย ปาร์ตี้นี้สามารถจัดการกับพวกระดับ E ได้ ภารกิจครั้งนี้มันง่ายมากสุดๆไปเลยแหละ คุณมู่อินเย่ว์จัดการได้แบบสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะ นะนี่มันการตอบสนองก่อนตายของมอนสเตอร์ระดับ E นี่ ถ้าไม่ดีแล้วรีบหนีเร็ว ตอนนี้แหละ แกคือตัวทายตัวแทนของฉัน ได้เวลาเริ่มภารกิจของแกแล้ว แม่งเอ้ย คุณได้รับการสังหารมอนสเตอร์ระดับ E ครั้งแรก กำลังเปิดโหมดใช้งานระบบโดยปรับให้เข้ากับโฮสต์โปรดรอสักครู่ นี่มันเสียงอะไร หรือว่าเราจะดูดเยอะเกินไปจนเกิดอาการหลอนเนี่ย อะไรนะ ให้ฉันไปเก็บศพมอนสเตอร์ นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันนี่นา เมื่อกี้นายทำอะไรเอาไว้ อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ กินนี่ซะ ร่างกายจะได้ฟื้นตัวเร็วขึ้น นายนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยนะ อ่า ขอบคุณครับ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เย็นชาเหมือนที่เราคิดไว้นี่นา โยฟัง ฉันไม่คิดเลยว่าทหารรับจ้างอย่างนาย จะเพียวได้ขนาดนี้ แม่งเอ้ย ทำให้ฉันดูโง่ไปเลยอ่ะ แต่ดูทรงแล้ว ถ้านายได้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักรบสตาร์ฟอร์ระดับกลาง แล้วก็ น่าจะ มันก็น่ายกย่องเลยฮะ ถึงนายจะแค่ มาเป็นทหารรับจ้างเพื่อหารายได้ประทังชีวิต แต่หากนายเข้ามาในทีมแล้ว นายจะทำตัวไม่มีประโยชน์กับทีมบ้าง นี่ไง ฉันเลยอยากให้แกได้รับการโจมตีแทนไงเล่าเจ้าโง่ มู่เจอ พูดให้มันน้อยๆหน่อย โอ้ โทษที ฉันพูดแบบนั้นโดยไม่คิดน่ะ อย่าไปถือสาอะไรเขาเลยนะ เขาก็พูดเล่นแบบนี้นั่นแหละ คุณลุงนี่เป็นคนดีจริงๆเลยแฮะ ไม่เหมือนกับไอ้หมอนี่เลยสักนิด เรื่องเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันเองก็ไม่รู้ด้วยสิ คุณมู่อินเย่ครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมเป็นคนเฝ้ายามเอง คุณไปนอนเถอะครับ เพราะเรื่องต่อสู้ผมคงช่วยอะไรไม่ได้มาก ตามกฎแล้วต้องใช้คนถึงสองคนในการเฝ้าเวรยามนะคะ ฉันคิดว่าฉันทำถูกแล้วล่ะ ฟังจากสำเนียงคุณแล้ว คุณน่าจะไม่ใช่คนจากเมืองแซดนะครับ ดูจากสำเนียงคุณแล้วคุณน่าจะเป็นคนจากเมืองเจมากกว่า แต่ว่าทำไมมากวาดล้างถ้ำมอนสเตอร์ระดับ E ที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรหรอครับ เมืองเจอยู่ทางตอนเหนือ และก็เป็นเมืองที่แรกที่ให้กำเนิดมอนสเตอร์ มันคือบททดสอบสำหรับตระกูลฉันน่ะ ไงล่ะ ดูจาก skill ของนายแล้วมอนสเตอร์ระดับ E น่าจะอันตรายสำหรับนายนะ ผมคือผม
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.